สวัสดีค่ะทุกคน ขอหายใจก่อน ขึ้นมาจากแพเพนนะคะ เสร็จภารกิจขายก๋วยเตี๋ยวแล้ว พอดีมีงานด่วนรับโทรศัพท์เมื่อกี้รับทริปเนินมะปรางไว้ เดี๋ยวไปเลย ไปกันเลยค่ะ ทริปงานด่วนเนินมะปรางไม่มีอะไรมากค่ะ เป็นการนัดบ่าย 2:30บ่าย 3ออกรถเลยคนปังแบบเราอ่ะมันจะไม่มีการนัดแนะ เพราะว่าทุกคนเวลานัดแนะทริปจะล่ม เพราะฉะนั้นไม่ต้องนัดแนะอะไรไปกันเลยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญ พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาและลูกถึงเนินมะปรางแล้วนะคะ แล้วก็จะตามไปกันเนาะและที่สำคัญทริปนี้เราก็จะไม่ทิ้งลายเดิมของการมู เพราะว่าจะพา เห้งเจียวันนี้มาสายจีนนะคะ แล้วก็วิวสวยมาก เดี๋ยวจะพาไปชมวิวด้วย พาไปมูด้วย เดี๋ยวไปกันเลย ถึงแล้วจ้าทุกคน เดี๋ยวเข้าไปข้างในเลยจ้ะ นี่ชมบรรยากาศวันนี้มาโชคดีมากๆเลยไม่มีแดด เหมาะมาก เหมาะเจาะมาก ไปค่ะทุกคนเราขึ้นไปไหว้กันเลย ใครที่ไม่เคยมาไม่เป็นไรนะเขาจะมีบอกเป็นจุดจุดจุดเลยอันนี้เป็นจุดแรก ไป ตอนนี้เราก็จะเข้าไปข้างในแล้วนะคะ ที่เนี่ยมีให้เลือกทำบุญหลายอย่าง แต่วันนี้เราจะเลือกเป็นถวายโลงศพค่ะ เดี๋ยวเข้าไปกันเลย ที่เผาก็คืออุทิศส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร
ได้เลขอะไรครับ
สี่สี่
ทำนายไว้ว่าไงบ้างครับ
ในช่วงนี้อาจมีเคราะห์อยู่บ้าง แสดงว่าอาจจะไม่มีก็ได้เนาะ ควรระวังในเรื่องของการเดินทาง จงขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้คุ้มครอง สิ่งร้ายกลายเป็นดีก็คือให้เป็นภาระสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่านั้น
อืม
ต้องบอกเลยว่าอันเนี้ยที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญ ก็มีค่ะ เคล็ดลับความปังก็อาจจะใช่นะ ก็ลองดูกันเนาะ
องค์ล่างนะหมายถึงองค์ล่างนะ
องค์นี้
องค์ล่าง
แล้วก็อีกหนึ่งไฮไลท์ของที่นี่ก็คือพระยูไรองค์ใหญ่มากดู คนดูค่ะ แล้วก็ที่บอกไว้ตอนแรกนะคะ ว่าที่เนี่ยมันสวยเป็นดอยสุเทพ2เดี๋ยวมาดูกับตาเลย เดินชมวิวทำบุญหมดแรงแล้วใช่ไหมหิวแล้วใช่ไหมที่นี่เขามีอาหารเจให้ทานด้วยนะ แล้วก็ไม่ได้ขายนะคะ เป็นเหมือนโรงทานแล้วก็ให้ใส่ตู้แล้วแต่กำลังศรัทธาเดี๋ยวจะพาไปดูว่ามีอะไรบ้าง
แต่ถ้าใครใส่ถุงนี่ก็สามารถซื้อได้
ใส่ถุงเขาก็ขายจะบอกว่าอาหารอร่อยทุกอย่าง ไปค่ะ ไปกินค่ะ เติมพลัง ทุกคนจริงๆแล้วอาหารมันเยอะมากๆเลยนะ แต่วันนี้มันเป็นทริปด่วนแล้วเรามาเย็นมากๆแล้วเนาะก็เลยหมดแต่ก็ยังพอมีบ้างเนี่ยอร่อยมากขนมจีนอย่างเลิศน้ำยาดู หิวแล้วว่างี้สักหน่อยไหม ตอนนี้เราก็เสร็จแล้วค่ะทุกคนทำบุญเสร็จแล้วอิ่มอกอิ่มใจรู้สึกดีมากๆเลย แล้วก็ไปกันต่อค่ะ เนินมะปรางที่รับงานไว้รออยู่และที่สำคัญลูกๆคือ โทรตามไม่ไหวแล้วเดี๋ยวไปกันเลย ทุกคนค่ะถึงที่พักแล้วค่ะ ไม่ใกล้แล้วก็ไม่ไกลทางก็โอเคอยู่รถเข้ามาได้เลยแล้วก็นี่คือบรรยากาศค่ะ ยามเย็น โอ้ อันนี้เรามาอยู่ชั้นดาดฟ้านะคะ มันก็จะแบบ น่ากลัวนิดนึง แต่เพื่อความสวยที่จะให้ทุกคนดูว่าพิษณุโลกก็มีที่สวยๆแบบนี้นะคะ บ้านมุงเนินมะปรางไม่ไกลเลย แล้วมันก็สวยมากแล้วฉันก็กลัวมากค่ะ แล้วก็บรรยากาศเดี๋ยวไปชมรอบๆกันเนาะตอนนี้ขอทำใจก่อนไม่ไหว ไม่รู้จะลงยังไง
ลูกไปไหน
ลูกหรือบอกมีที่เด็กๆให้เล่นน้ำคือ family ได้เลย วัยรุ่นได้ วัยชราด้านล่างได้ วัยเด็กด้านนู้นได้นะคะแล้วก็
วัยชราจะให้ถ่ายไหม
ไม่เอาดีกว่า เขาอาจจะไม่พร้อมเนาะแล้วก็ตอนเย็นมีลานแคมปิ้งหมูกระทงหมูกระทะอะไรต่างๆ เอามาได้แล้วแต่เลย แล้วก็ในห้องพักก็ รื่นเริงบันเทิงใจได้หมด จัดเลี้ยง คือมัน feel ดีอะ ถึงเวลาที่เรารอคอยและลอยคอและรอคอยนะคะ มื้อเย็นเป็น นี่ค่ะ signature หมูกระทะ แต่ไม่ใช่เตาถ่าน เป็นเตา ใส่แคมป์แล้วเขาก็มีผักอะไรต่างๆ มีหมู แต่ถ้าคนเยอะขนาดนี้เนาะ
กี่คน
กี่คน
ผู้ใหญ่8เด็ก3
ทุกคนจบลงแล้วนะคะกับทริปด่วนเนินมะปรางทริปด่วนเนินมะปรางจบลงแล้วเป็นทริปไฟไหม้เลยแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นทริปที่ เติมพลังงานเติมพลังใจในการทำงานได้ดีนะทุกคนอย่าลืมนะทำงานหนักก็ต้องเที่ยวด้วยถึงมันจะเป็นทริปที่สั้นๆก็แล้วแต่แต่ได้ไปเที่ยวกับพ่อแม่พี่น้องลูกอะไรอย่างเงี้ยเนาะความสุขอ่ะมันมาแค่ช่วงเวลาสั้นๆอ่ะมันก็มีความสุขได้แล้วมันไม่ต้องใช้ระยะเวลาเยอะเลยนะคะเราก็ได้มีแรงทำงานตอนนี้ก็กลับไปค่ะกลับไปทำงานแล้วกลับไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วนะคะทริปเนินมะปรางจบแล้วก็อยากให้ทุกคนอ่ะ แบ่งเวลาจัดสรรเวลาด้วยเที่ยวด้วยทำงานด้วยนะคะเราจะได้มีพลังเนาะทำงานอย่างเดียวมันก็แบบว่ามันก็เหนื่อยแหละ ตรงนี้มันก็ เปลี่ยนบรรยากาศบ้างอะไรบ้างให้ใจได้ฟูบ้างนะคะแล้วเราจะได้มีแรงทำงานกันต่อไป แล้วก็สปอนเซอร์ของเราเข้าแล้วมีสปอนเซอร์ด้วยนะมีสปอนเซอร์ด้วยนะ นั่นก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญพิษณุโลกผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการใครขึ้นเหนือนะคะอย่าลืมแวะมานะร้านก๋วยเตี๋ยวเรือแพเพ็ญพิษณุโลกแวะมาชิมเองก่อนที่เขาบอกว่าอร่อยแม่ค้าอย่างนั้นอย่างนี้พ่อค้าอย่างนั้นอย่างนี้แวะมาดูก่อนแวะมาดูกันก่อนแวะมาเจอกันก่อนนะคะแล้วก็ติดตามด้วยนะคะว่า ในทริปต่อไปเราจะไปเที่ยวไหนกันมันมีการมูมันมีการเที่ยวอะไรแน่นอนนะคะฝากติดตามด้วยอย่าลืมกดไลค์และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ